ดีครับ
สวยไหม
อ่ะไป
เลิศ
โอเค พร้อมไหม
เลิศ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคไหม
โอเคไหมฮะ
โอเคนะคะเอาหนูเริ่มเลยนะ
ได้เลยเริ่ม
โอเคสวัสดีค่ะ
ครับผม
โอเควันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่มาร่วมงานกับ Charity ด้วย
เอ่อ เคยร่วมในโครงการอื่นด้วยเหมือนกันครับ
อ่า
อย่างทางอย่างจากตอนนั้นผมทำทำคนหล่อขอทำดีใช่ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกได้มาร่วมงาน
ก็ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเหมือนผมได้มาเติบโตไปพร้อมๆกับแพรวแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับสังคมด้วยการมอบโอกาสให้กับ เด็กๆที่เขาด้อยโอกาสรวมถึงผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรือผู้ที่อยู่ในสภาวะฉุกเฉินก็ตามอ่ะผมรู้สึกว่าเราเราได้มา มาเป็นผู้ให้อะครับได้เติบโตไปด้วยกันผมรู้สึกว่า ถ้าเราเติบโตคนเดียวมันไปได้ไม่ไกลหรอกแต่ว่าถ้าเราเติบโตไปด้วยกันอ่ะเวลาเราเราเดินไปด้วยกันมันช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันทำให้เราสามารถอ่ะเดินทางไปได้ไกลได้ผมรู้สึกแบบนั้นนะ
โอเคแล้ววันนี้ได้มีโอกาสเจอแฟนๆ
ครับ
เห็นแบบว่ามาหากันเต็มหมดเลยตั้งแต่เช้าเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆแล้วก็ได้เห็นเขามารอตั้งแต่เช้าก็ เอาจริงๆก็รู้สึกว่าเหนื่อยแทนเขาเหมือนกันแต่ว่าก็ดีใจที่แบบได้เห็นได้เห็นเขาที่แบบเขามารอเราแล้วได้เห็นรอยยิ้มของเขาที่แบบเขาได้เห็นหน้าเราผมก็รู้สึกว่าเออมันมันคือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมาคือมามอบให้กับมามอบความสุขให้กับแฟนๆแล้วก็ส่งส่งโอกาสส่งต่อโอกาสต่างๆให้กับผู้ที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เด็กๆด้อยโอกาส ใช่ครับผม
โอเค แล้ว มาอัปเดตเรื่องผลงานกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
ว่าแบบปีนี้จะมีอะไรให้น่าติดตามไหมในครึ่งปีหลัง
ปีนี้ก็เดี๋ยวมีเริ่มถ่ายทำโปรเจกต์ใหม่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเซ็นทรัลให้ให้ได้ดูกันในปีนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ดูปีนี้ก็น่าจะได้ดูปีหน้า
อ่าเราแอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่าแบบโปรเจกต์มันเกี่ยวกับอะไรกระซิบเบาๆแบบกล้องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้
ไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกัน เพราะว่ายังเป็น secret อยู่แต่ แต่บอกให้รู้ว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่อย่างแน่นอน
อ่าแต่ว่าเป็นบทบาทใหม่ๆของเราด้วยไหม
ผมคิดว่าใหม่นะแล้วก็คิดว่าทุกคนคาดไม่ถึงด้วยอะ
อ่า ถือว่าท้าทาย
ถือว่าท้าทายทั้งคนเล่นและคนดู
อ่าเป็นแบบว่าแนวปัจจุบันเราไหมรอบนี้
ปัจจุบันเมื่อ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อ่า ถือว่าเป็นวัยแรกรุ่น
ถือว่าเป็นวัยแรกเริ่ม
อ่า อะไรใหม่ๆแล้วแล้วครั้งนี้นี่เราแบบว่า
อะไรใหม่
แอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่าแบบได้ร่วมงานกับใครที่คาดไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ๆ ยังพูดอะไรไม่ได้จริงๆมันพูดไม่ได้จริงมันคันมากเลย อีกนิดนึงผมไปทายาแล้วนะผมคันแล้ว
เพราะว่าแบบได้ได้ยินแอบ spoil บนเวทีมาว่าแบบจะมีโปรเจกต์
ใช่แต่ผมพูดไม่ได้จริงๆก็แบบ นะนะนะรอติดตามอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวได้ได้ชมกัน
แป๊บเดียวคือพรุ่งนี้ประกาศ
พรุ่งนี้ก็ยังไม่ทำอะไรเหมือนเดิม
<laughs> โอเคแล้วนอกจากจะมีผลงานซีรีส์แล้วเนี่ยเราจะมีอะไรได้ติดตาม
ก็ ก็ติดตามชีวิตของผม ได้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับก็ไปหาติดตามกันได้นะครับก็ชื่อก็ฟิล์มจุดธนภัทรคล้ายๆกันหมดเลยก็ search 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 ในอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้
อินเทอร์เน็ต
เพราะว่าบางอันผมก็จำไม่ได้เหมือนกันชื่ออะไรนะ
อ่าโอเคสุดท้ายแล้วฝากผลงานหรือว่าอะไรที่อยากให้แฟนๆติดตามหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานแล้วกันครับก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ก็อาจจะรอคอยนานหน่อยแต่ว่าก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เชื่อว่าทั้งใหม่ทั้งคนเล่นแล้วก็ใหม่ทั้งคนดูเหมือนกันแล้วก็ยังไงผมฝากโครงการ PRAEWCHARITY นะครับ สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ก็ครบรอบ สี่สิบหก ปีของแพรวแล้วผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมเติบโตไปกับแพรวนะครับแล้วก็ร่วมเติบโตไปด้วยกันนะครับเราจะไปได้ไกลอย่างแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
คร
เดี๋ยวถ่ายัรูปหน้าปก
บ